สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สหัสขันธ์นะคะ อยู่ที่
สวนอินทผลัมสุพรรณค่ะ
เราจะพาไปชมสวนนะคะ ไปกันเลย ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าสวนอินทผลัมสุพรรณแล้วนะคะ สวัสดีค่ะยาหยีค่ะ
สวัสดีค่ะไม้ค่ะ สวัสดีค่ะเปียค่ะ สวัสดีค่ะนางค่ะ สวัสดีค่ะอุ้มค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนนะคะ ไปกันเล
เย
ย
้
ครับสวัสดีครับผมพ่อสุพรรณอนุมาตเป็นเจ้าของสวนอินทผลัมอยู่หมู่บ้านโศกใต้ตำบลหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์
สวนอินทผลัมสุพรรณตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 ตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นสวนผสมค่ะ มีผลไม้หลากหลายชนิดดังต่อไปนี้ค่ะ นี่คือสวนมะนาวนะคะ
ต่อมาเป็นอินทผลัมค่ะ ต่อมาเป็นกล้วยค่ะ ฝรั่งค่ะ มะม่วงค่ะ มะละกอค่ะ ต้นน้อยหนาค่ะ นาข้าวไรเบอรี่ค่ะ
นี่ก็คือผักหวานนะคะ ไม่ขมค่ะ หวาน
ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการต้นน้ำนะคะ ไปกันเลยค่ะจ้าพ่อจ้า
จ้า
พ่อมีจุดกำเนิดในการนั้นเฮ็ดสวนนี่จังไดจ้ะ
โอ้
เริ่มต้นเฮ็ดจังไดจ้ะ
ที่แรกก็จากว่าไป ปลูกอ้อยปลูกมันมันก็ ปลูกไปทุกอย่างทุกแนว
จ้ะ
บาดนี้ อ้ายเพิ่นก็เลยว่าเอาไหมเอากสิเอาพืชแบบใหม่มาใส่ว่าซั่น
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยลอง
จ้ะแล้วอัน พ่อมีการจัดหาสายพันธุ์จัดหาอันนี้มาจากไสจ้ะแหล่งหม่องมาจ้ะ
มันก็แรงมามันก็คันอินทผลัมนี่ก็มีอยู่สกลก็มี
จ้ะ
อยู่โคราชก็มี
จ้ะ
แต่ว่าเขานำเขามาจากพุ่นละประเทศนอก
จ้ะแล้วอันอื่นๆน่ะจ้ะเช่นกล้วยจังซี่มีการเอามาจากไสจ้ะ
กล้วยนั่นบ่ก็มีอยู่ ปากช่อง50ก็มีแต่ว่ามันก็ซื้อเขาเจ้ามา
จ้ะ
เขาเจ้าเพาะเลี้ยงมาต้นน้อยๆแม่นรับเป็นหน่อมาปลูก
จ้ะ รับเป็นหน่อมาปลูกแม่นบ่จ้ะ แล้วอั่นมีการดูแลมีการใส่ปุ๋ยอันนี้จั่งใดจ้ะ
กล้วยมานั่ง
จ้ะ
กล้วยมันก็ ดูแลบ่ยากดอกมันก็บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าใดดอก
จ้ะ
มันก็ปลูกไปทับธรรมชาติของมันนี่ล่ะ
ค่ะ
แตกหน่อเขาก็ โอ้หน่อนี่สมบูรณ์เขาก็จับ
แล้วก็แยกเองแม่นบ่จ้ะ
แยกหน่อไปขยายก็ได้คือกัน
จ้ะ
กระบวนการต้นน้ำผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะไปพบกับต่อไปนะคะ กระบวนการกลางน้ำค่ะ จ้ะพอมีการแบบเก็บเกี่ยวกล้วยจั่งใดจ้ะเวลาที่สิไปขายแหมจ้ะ
อ๋อมันก็คัน เราเบิ่งแบบว่าคัน เหลี่ยมมันเป็นรูปที่
จ้ะ
ลบๆแล้วก็คือหน่วยออกสีม่นๆก็คือเราตัดเก็บเกี่ยวเลย
อ๋อ เราต้องสังเกตหน่วยมันแม่นบ่จ้ะ
แม่นต้องสังเกตเบิ่งหน่วย
แล้วแบบว่าถ้าตัดแล้วระยะเวลาอีกจักมื้อเราซั่วสิขายได้เช่นแบบรอมันสุกจั่งซี้แหมจ้ะ
ถ้ารอมันสุกก็บ่เกิน 3-4 มื้อดอกคันมันแก่จัด
อ๋อจ้ะ
ก็สุกเลย
หน่วยมันสมบูรณ์ทุกหน่วยบ่จ้ะหรือว่าเคยมีแบบหน่วยที่มันบ่สมบูรณ์แบบขายบ่ได้จั่งซี้บ่จ้ะ
มันก็มีคือกัน มันก็ในเครือหนึ่งนี่มันก็มีต้องมีผสมอยู่บ่หลายดอก
อ๋อ แต่ลูกค้าก็รับไปคือเก่าแม่นบ่จ้ะ
เอาไปคือเก่า
จ้ะ
หน่วยใหญ่เราก็ขายหวีแพงจักหน่อย
จ้ะ
หน่วยบ่ใหญ่เราก็ขายตามมันเนี่ยละหน่วยหวีละ10 บาท20 บาทหรือ15 บาทจังซั่นนะ
อ๋อ จ้ะแล้วแต่ความอั่น
มัน ก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสมของอันหน่วยของ
เหมาะสมจ้ะอ๋อ
กล้วยเรา
แล้วอั่นวิธีการแพ็กแหมจ้ะ วิธีการแพ็กมีแบบว่าบรรจุภัณฑ์บ่จ้ะหรือว่าใส่ถุงธรรมดา
ใส่ถุงหิ้วเลย
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือกระบวนการปลายน้ำไปดูกันเลยค่ะพ่อเราไอ้ มีการจัดส่งแบบใดจ้ะแบบพอมาเอาเพิ่นมาเอากับพ่อเองหรือว่าพ่อเอาไปให้เพิ่นเลยจัง
โอ้เพิ่นมาเอาเอง
มาเอาเองก็บอก
แม่น
เราแบบยามเวลาขนส่งจังซี่กะ
โอ้ยตัดใส่รถเพิ่นเลย แบบง่ายๆ
<laughs> อ๋อจ้ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการสรุปกระบวนการต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำของกล้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับ กระบวนการต้นน้ำของกล้วยนะคะ จะมีการคัดเลือกสายพันธุ์นะคะ คัดเลือกหน่อที่ดีนะคะ เพื่อลงไปปลูกค่ะ และนี่ก็คือหน่อที่เราจะคัดเลือกไปปลูกนะคะ
กระบวนการกลางน้ำนะคะ เป็นขั้นตอนของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ แล้วก็คัดเลือกขนาดไซส์ของกล้วยนะคะ ที่เหมาะสม แล้วก็แพ็คใส่บรรจุภัณฑ์นะคะ โดยบรรจุภัณฑ์ที่ทางสวนใช้ก็จะเป็นถุงธรรมดานะคะ
และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ กระบวนการปลายน้ำค่ะ เราทำการบรรจุหีบห่อนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้ามารับออเดอร์เองที่สวนค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ